อ้าวดูเพื่อนอ้าวเริ่มเลยค่ะกลุ่มแรก อ่ะ ซ้ำกับเมื่อกี้ไม่เป็นไรค่ะ อ่ะขอขอลูกศรเพิ่มไหมคะตรงนี้
ทำไมตาเหลือง
ขอลูกศรเพิ่มไหมคะ ไม่เพิ่มอ้าวไหนอธิบายก่อนอ้าวโซ่อาหารเป็นยังไงอะไรคือผู้ผลิตผู้บริโภค
กล้วยเป็นผู้ผลิต
หันหันหน้าให้เพื่อนด้วยค่ะลูกอ่ะ
กล้วยเป็นผู้ผลิต ลิงเป็นผู้บริโภคอันดับที่หนึ่ง สิงโตเป็นผู้บริโภคอันดับที่สอง
อ่ะถูกไหมคะ
ถูกครับ
อ่ะถูกนะคะกลุ่มนี้ให้ไปสิบก่อนแต่ไม่ได้คะแนนบวกเพิ่มนะคะอ่ะปรบมือให้เพื่อนก่อน อ่ะ
ตาย
ต่อไป
ตายขอลูกศรเพิ่ม
กลุ่มที่สองอ่ะกลุ่มที่สอง ขอลูกศรเพิ่มไหมคะ เอาขอเพิ่มดูซิอ๋อ ว่ากลุ่มนี้จะได้คะแนนเพิ่มไหมนะคะ จะได้คะแนนเพิ่มหรือไม่เพราะถ้าขอลูกศรเพิ่มแสดงว่ามีผู้บริโภคลำดับที่
สาม
สามอ่าแปะให้
ทำไมพี่
อ่าดูนะคะว่าเขาจะได้คะแนนเพิ่มไหมเพราะแปะแล้วจะต้องเป็นความจริงด้วยอ้าวเริ่มเลยค่ะ
โอ้ยอันนี้ดี
กองเชียร์กองเชียร์นะอันนี้ดีชมเลย <laughs>
ไม่ได้ กินได้ เอาความเป็นจริงด้วยไอ้ตา
ได้ถึงห้าไหม
เอาคนเป็นงูแทนไหมอ่ะ
อ้าวอ้าว
ฮะแล้วเสือกินคนเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
อ้าว เอาได้ไหม
เปลี่ยนเปลี่ยน
เอาได้ไหม
เปลี่ยน
อ้าว อ้าว
หัวคนคือเสือไม่ได้ ไม่เดี๋ยวยกมาก่อน
อ้าวอ้าวอ้าวเดี๋ยวฟังก่อนฟังก่อนเขาเป็นตัวแทนกลุ่มอยู่
ก็คืออ่ากวางมันจะเป็นข้าวใช่ไหมแล้วทีนี้คนก็จะไปล่ากวางมาแล้วทีนี้ ระหว่างทางที่ไปล่ากวางเจอเสืออ๋อ
ได้ไหม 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 ได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
ได้ อ้าวได้อ้าวถือว่าได้นะคะอ้าวปรบมือให้หน่อยอ้าวไหน ทวนใหม่อีกรอบอ้าวทุกคนเงียบเสียงอ้าวเดี๋ยวบางคนสงสัยว่าทำไมถึง
เล่าเป็นเรื่องไหมเล่าเล่าเป็นเรื่องไหม
ถึง ถึงกัปตันบอกว่า
เล่าเลย
อ่า ต้องเรียงโซ่อาหารแบบนี้นะคะ
เล่าเลย
ว่า
เล่าเลย
เป็นจริงได้ ไหมโอกาสความเป็นจริงได้ไหมอ่ะเริ่มเลยค่ะอธิบาย
อ่า
ผู้ผลิตคือต้นข้าวครับ
ผู้ผลิตคือต้นข้าวอ่า
ผู้บริโภคลำดับที่หนึ่ง
ผู้บริโภคลำดับที่หนึ่งคือกวางครับ
คือกวางครับ ผู้บริโภคลำดับที่สองคือคนครับ
ผู้ ผู้บริโภคลำดับที่สามคือเสือครับ
ลำดับที่สามคือเสือครับ
อ้าวไหนลองเล่าเหตุการณ์นี้เอาเมื่อกี้น่ะว่าเป็นยังไงนะกวางไปกินอะไรยังไง
อ่ากวางไปกินข้าวครับและทีนี้คนก็ไปล่ากวางและระหว่างทางที่ล่าอยู่ครับก็เจอเสือ
ก วาง คน กวางครับ เสือกล้าเสือเสือ
อ้าวปรบมือให้เพื่อนหน่อย
แล้วก็แล้วก็เสือ
อ่านะคะ จริงๆอ่ะ
ไม่รู้ทำได้ไหมอ่ะ
ความเป็นจริงเป็นไปได้ไหม
ได้
ได้นะคะเพราะเสือ
ได้แต่ว่าเราก็เสียวเลยแต่ว่าส่วนน้อย
เสือเนี่ยอ่าลูกเห็นในข่าวไหม
เลยกี่คน
ถ้าเออเสือสามารถที่จะเรียกไปกัดคนได้นะคะฉะนั้นอ่ะปรบมือให้กลุ่มนี้กลุ่มนี้ได้คะแนนเพิ่มเป็นยี่สิบ
เพราะว่า
อ้าวต่อไปกลุ่มต่อไป
ถูกใจไปถูกใจ
อ่ะขอลูกศรเพิ่มไหมคะ อ่ะไม่ขออ่ะดูก่อนว่าของ กลุ่มนี้ อ่ะจะได้มาอย่างไร
ไม่ตอบ ได้ปลาแก้
เออได้
เป็นเป็นไปไอ้เลี้ยวไปได้คือ
แล้วขอขอดูในในในมือว่าคืออะไรอ่ะชูให้เพื่อนดูอ่ะเป็นดอกไม้เป็นยีราฟ
ยีราฟกินหญ้าได้ไหมยีราฟกินหญ้าได้อะไรกินยีราฟ
อ่ะยีราฟกินหญ้าได้ปะอ่าหญ้า
ไม่กินยีราฟกินผลไม้ไม่ใช่
หญ้าเอาไหนอธิบายลองอธิบายให้เพื่อนฟังว่าหญ้าอยู่ตรงไหนยังไงหรืออะไรเอา
ได้อยู่ใน
เอาเอาเอากลุ่มนี้ดูนะดูนะว่าเขาอธิบายได้อย่างไร
อ๋อ ถ้าฝนตกไงน้ำขึ้น
ครูยังไม่เฉลยนะว่าได้หรือไม่ได้
เนี่ยมันตกลง ก็ฝนตกน้ำขึ้นนะน้ำมันขึ้นไปรับจ้าง ยาเช้า
อ่ะเริ่มเลยค่ะ อ่ะเริ่มเลยค่ะ
หญ้าอยู่ในน้ำ
แล้วเป็นยังไงคะ
แล้วปลาก็มากิน
ปลาก็มากิน
น้ำท่วมไงน้ำท่วม
แล้วทีนี้ปลาก็โดดขึ้นบนบกแล้วทีนี้หนูก็มากิน
ไม่นะปลาน้ำนี่ปลาตายไง
หนูหนูเนี่ย หนูหนูกินปลาได้ไหม
ได้ครับ
ได้ไหม ได้ไหม
ได้
คิดว่า
เพราะว่าปลามันตาย
ได้
ฮะ
ปลามันตาย
ปลามันตาย
ก็น้ำแห้งครับ
อ๋อ อ๋อก็คือต้องเป็นเหตุการณ์ที่เป็นยังไง
น้ำแห้งน้ำน้ำท่วมครับ
ปลา เออน้ำแห้งอ๋ออีคิวบอกก็คือน้ำต้องแห้งแล้วปลาต้องเป็นยังไง
ตา
อ๋อตายแล้วถึงจะหนูไปกินซากใช่ไหมอ๋อกินซากอ้าว
ย ย่า ย่าเร็ว
อ้าวอันนี้คือกลุ่มเขาช่วยนะอีคิวบอกว่าคือเผอิญหนองน้ำตรงเนี้ย น้ำแห้ง อ่าอีคิวบอกถูกไหมลูกอ่าน้ำแห้งแล้วเนี่ยปลาเดิมทีเนี่ยกินหญ้าอยู่แล้วเป็นยังไงหนูผ่านมาเห็นมากินซากปลาตรงนี้อ้าวถือว่าให้เพราะกลุ่มเขาช่วยมาบอกว่าน้ำแห้งตรงนั้นนะเอาปรบมือให้หน่อย